สวัสดีครับ อยู่กับหน้าเว็บ หนึ่งสองสาม Boss นะครับ เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์นะครับ และเว็บนี้มีข้อดีอะไรบ้างนะครับ วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ หนึ่งครับ เว็บนี้นะครับ สมัครด้วยตัวเอง ฝากถอนผ่านหน้าเว็บนะครับ เป็นระบบออโต้นะครับ สองนะครับ เว็บนี้นะครับ ไม่มีปิดปรับปรุงใดๆทั้งสิ้นนะครับ และมีแอดมินคอยบริการเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สามนะครับ เว็บนี้นะครับ ครบจบทุกการเดิมพันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีฬา คาสิโน สล็อต หวยออนไลน์นะครับ ก็มีหมดนะครับ สี่นะครับ นี่สำคัญเลยนะครับ เว็บนี้นะครับ คืนค่าคอมมิชชั่นให้ถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกยอดเล่นทุกยอดการเดิมพันทั้งหมดนะครับ และใครนะครับที่กำลังมองหาเว็บเล่นอยู่นะครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับ ผมจะแปะลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ สวัสดีครับ